ก็คือ ลงประกาศในราชกิจจา แต่มีผลบังคับใช้ 180 วันก็คือวันที่ 16 ธันวาคม 2563 เอ้ย 61 นะครับมันก็ต้องเสร็จทุกอย่างต้องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เลยต้องอาศัยนะครับศึกษานะครับ รวมถึงนะครับ ถ้าเรามีการจัดบริการสถานที่รับประทานอาหาร โต๊ะเก้าอี้หรือว่าการจัดการนะครับ ในบริเวณนั้นก็ต้องมีการอำนวยความสะดวกด้วยนะครับ และสิ่งสำคัญก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ให้แก่ตัวผู้มารับประทานอาหารนะครับ ก็คือในเรื่องของการจัดจุดบริการอ่างล้างมือ หรืออุปกรณ์ทำความสะอาดมือ โควิดหามาไม่ใช่หายนะฮะ ยังคงต้องมีอยู่เพราะถูกกำหนดในกฎกระทรวง ห้องส้วมเป็นอย่างไร การจัดการมูลฝอยเราต้องมีข้อสำคัญยังไงบ้าง การจัดการน้ำเสียเป็นอย่างไร และในเรื่องของการป้องกันมาตรการอัคคีภัยและ การใช้สารเคมีนะครับ อันนี้ก็คือจุดที่สำคัญที่สุดนะครับของตัวสถานที่ที่พวกเราต้องมีนะครับ ถ้าพวกเรานึกภาพร้านอาหารเนี่ยเราก็จะเห็นเป็น step เป็น step เป็น step เวลาเราไปตรวจเราก็จะดูได้ง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรายังไม่แม่นเราก็ถือแบบ checklist ไปได้ หรือว่าอาจจะ list ตัวข้อสำคัญไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยนะครับ จุดทุกอย่างหลักการมันก็คือหลักการนะครับ ดังนั้นในส่วนของตัวที่ตั้งถูกต้องตามกฎหมายอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือต้องไม่ตั้งอยู่ในที่ทางสาธารณะ และไม่อยู่ก็คืออาจจะไม่ได้อยู่ในตลาด เพราะว่าถูกควบคุมโดยตลาดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่ตั้งก็ควรนะครับ อันนี้คือควร ห่างจากแหล่งที่อาจจะก่อให้เกิดมลพิษนะครับ หรือว่าถ้ามันใกล้จริงๆ ก็อาจจะต้องมีมาตรการในการควบคุมการปนเปื้อนที่เหมาะสม อย่างเช่น ก่อนเข้าก็ต้องมีการทำความสะอาดมือนะครับ ให้อย่างชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางให้กับทุกท่านได้ ดังนั้นนะครับพอเราดูแลที่ตั้งมันเรียบร้อย จุดที่เราเข้าไปถึงปุ๊บเราก็จะเจอด่านของสถานที่รับประทานอาหารก่อน เราก็สังเกตตั้งแต่สถานที่รับประทานอาหารครับ ว่าเป็นไงครับ พื้นผนังเพดานของเขาเป็นไงครับ เรียบร้อยอะไรดีไหมนะครับ มีหยากไย่หรือเปล่านะครับ รวมถึงเข้าไปในครัวแล้วนะครับ เขามีการจัดการในเรื่องของความสะอาดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ รวมถึงในเรื่องของตัวบริเวณชั้นวางนะครับ สินค้าต่างๆ จุดสำคัญของสถานที่และเป็นจุดวิกฤตที่ผมเจอมากที่สุดก็คือ เวลาเข้าไปแล้วมักจะเจอสิ่งของใช้ส่วนตัวของแม่ครัวอยู่ใน สถานที่จำหน่าย ดังนั้นเวลาที่เราไปตรวจเหมือนกันครับ ถ้าเราเจอจุด X ขึ้นมาแล้ว เราต้องมองรอบข้างด้วยนะ ถ้าเกิดเราบอกว่าเนี่ยไม่ควรวางตรงนี้นะ ไว้ตรงนี้ แล้วถ้าผู้ประกอบการถามกลับมาว่า แล้วฉันจะไว้ตรงไหน เราก็ต้องหาลู่ทาง คือเราต้องมองให้รอบมองให้ชัดสังเกตให้ดี ว่า เหมือนผมไปเจอผู้ประกอบการบางทีเขาอยู่ในครัวเปิดมันโล่งมันร้อนก๋วยเตี๋ยวเนาะทำก๋วยเตี๋ยวนึกถึงสภาพทำก๋วยเตี๋ยวผมก็เลยแนะนำบอกว่าโอเคเอาอย่างนี้ได้ไหมผมเห็นจุดนี้มันว่างเอาไปเก็บรวบรวมไว้แล้วแก้วเยติก็ติดชื่อไว้ซะ แก้วใครแก้วมันนะฮะแล้วเสี่ยงที่ผมเจอก็คือหมูทอดเจ้าดัง แถวกรุงเทพย่านพระราม 4 ตอนที่เป็นโควิดอันนี้ผมก็โชคดีนะผมลงแบบไม่ได้บอกเขาเลยล่วงหน้า ก็คืออยากรู้ว่าเคสตอนนั้นเป็นอะไรบ้างตอนที่ออกมาตรการนะฮะ ก็คือไปเจอคนที่เป็นลูกสะใภ้พอดีแล้วก็เลยถามว่าอ๋อเป็นที่หนูเขาก็ต้อนรับดีมากเลยนะผมก็ประทับใจเขามากนะครับก็คือเขาขายดีมากแล้วก็คือทุกคนก็จะอยู่ติดกันปรากฏว่าผมไปเจอจุดเอ๊ะจุดหนึ่งที่คิดว่าเสี่ยงที่สุดก็คือการมีแก้วน้ำอยู่หนึ่งใบกับกระติกอยู่หนึ่งใบ แล้วเป็นไงจ๊ะ จ้วงแล้วเข้าปาก นั่นแหละครับก็คือความเสี่ยงดังนั้นตัวพนักงานก็จะมีแก้วประจำตัวดังนั้นเราก็อาจจะไม่มีล็อกเกอร์เราก็อาจจะหามุมเนาะในการวางนะครับไม่ใช่วางสเปซสปะนะครับตัวเขาเองก็ต้องเป็นไงครับอยู่กับเรานะครับ รวมถึงเวลาชั้นวางนะครับก็ต้องวางสินค้านะครับหรือว่าวางของเนี่ยนะครับให้มันตรงตามประเภทนะครับไม่ใช่เอาสารเคมีไปวางไว้กับอาหารตรงนี้นะครับก็จะเสี่ยงต่อการปนเปื้อนได้นะครับในเรื่องของการระบายอากาศจะแยกออกเป็น2ส่วนนะครับก็คือ1สถานที่จำหน่ายอาหารจะเป็นเขตที่ต้องถูกควบคุมด้วยกฎหมายยาสูบดังนั้นสิ่งที่เราเข้าไปตรวจสัญลักษณ์ที่เราต้องเห็นก็คือ ป้ายห้ามสูบบุหรี่ เราต้องรู้ด้วยว่า ร้านประเภทไหนที่เป็นเขตปลอดบุหรี่ทั้งหมดกับร้านประเภทไหนที่ สามารถจัดจุดให้สูบบุหรี่ได้ ร้านประเภทไหนที่เป็นเขตปลอดบุหรี่ทั้งหมดครับ ยกมือก่อนให้ยกมือก่อนมี100คะแนนใครกล้า อ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่ใช่อยากยกเองนะแต่เพื่อนแบบเชียร์มากเลยอ่ะ ร้านแบบไหนที่เป็นเขตปลอดบุหรี่ทั้งหมดครับ
สถานที่มีเครื่องปรับอากาศ
เอาไปเลย แม้เฉลยก็อยู่ข้างหลังแล้วนะ นะฮะก็คือถ้าร้านที่ถูกควบคุมก็คือเป็นเขตปลอดบุหรี่ทั้งหมดก็คือร้านที่ติดเครื่องปรับอากาศนะครับคุณจะไปสูบที่ไหนก็เรื่องของคุณแต่คุณอย่าจัดที่ที่เอื้อต่อการสูบบุหรี่ในบริเวณนั้นแต่ถ้าร้านที่ไม่ติดเครื่องปรับอากาศคุณจัดได้นะแต่คุณต้องห่างจากชายคาร้านออกไปอีก5 เมตร นับจากชายคานะฮะที่ประตูมันเปิดออกไปนะฮะออกไปอีก5 เมตรนะครับรวมถึงนะครับสถานที่จำหน่ายอาหารจุดที่ผมจะพอยดูจุดแรกเวลาเข้าครัวก็คือ จุดของฮูดดูดควัน ว่าสะอาดหรือเปล่าเพราะทำไมผมถึงไปพอยที่จุดนี้จุดแรกจุดนี้จะเป็นจุดที่ทำความสะอาดได้ยาก ดังนั้นถ้าจุดนี้ ทำความสะอาดได้แปลว่าในครัวเป็นไงครับโอเคเลยผมไปตรวจโรงครัวโรงพยาบาลครับใครมาจากโรงพยาบาลบ้างฮะ ไม่ก็เยอะเหมือนกันเนาะ นะครับวันนั้นไปตรวจโรงพยาบาลแล้วก็เจอลูกศิษย์แล้วลูกศิษย์ก็กรี๊ดบอกว่าอาจารย์อย่าคอมเมนต์เยอะอ๋อเราจะพูดน้อยหน่อย <laughs> ผมไปตรวจฮูดดูดีมากครับแต่ภายใต้ฮูดจะมีที่ครอบ หลอดไฟ นะครับหลอดไฟใช้หลอด daylight ปกติครับมีที่ครอบอย่างชัดเจนเหมือนที่อาจารย์บอกเนาะถ้าเกิดไฟมันแบบมีความร้อนถ้ามันแตกโป๊กออกมาเป็นไงครับมันก็จะตกใส่อาหารได้แต่ดันผมไปเจอแจ็คพอตไปแล้วครับตาดี ที่ครอบไม่ได้ถูกทำความสะอาด ก็คือหยากไย่นี่เต็มเลยไขขี้มันนี่คือเต็มเลยนะครับดังนั้นก็เช็ดมันด้วยเถอะเราอุตส่าห์ไปเช็ดสเพดานละนะครับตรงนั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะเราก็ต้องมีการทำความสะอาดนะครับเพราะว่าบางร้านเนี่ยเวลาผมแหงนเข้าไปก็คือน้ำมันพร้อมจะหยดใส่หน้าผมหน้าผมไม่ได้แห้งขนาดนั้นนะไม่ต้องอาศัยน้ำมันนะครับดังนั้นอีกเรื่องหนึ่งของสถานที่ก็คือในเรื่องของการใช้แสงมันจะมีประกาศกระทรวงเนาะตอนปี 2562 ในเรื่องของการใช้แสงนะครับหลอดไฟที่สามารถใช้ได้ในสถานที่จำหน่ายอาหารก็คือหลอดที่เป็นประเภท Daylight เวลาเราไปซื้อหลอดไฟพนักงานจะถามเลย จะเอาหลอดแบบไหนคะ Daylight Warm Light และ Cool Light นะครับ Warm Light ก็จะออกเนี่ย น่าจะประมาณนี้ Warm กับ Cool นะครับมันจะเป็นแสงอุ่นๆนวลๆที่ทำให้เหมือนโรแมนติกดังนั้นเราต้องรู้ว่าจุดไหนที่ต้องดูแสงสว่างจุดที่ต้องดูแสงสว่างมีอยู่5จุดด้วยกันจุดแรกครับก็คือบริเวณพื้นที่เตรียมปรุงประกอบอาหารก็คือครัว บริเวณที่2ครับก็คือบริเวณที่มีการจำหน่ายอาหารและจัดบริการอาหารแบบ บุฟเฟ่ นะครับโดย2จุดนี้ครับ เมื่อมีหลอดไฟแล้วต้องมีที่ครอบหลอดไฟแต่เดี๋ยวนี้มีหลอด LED เนาะอาจารย์มีกรณีหลอด LED สามารถใช้ได้เลยนะเพราะว่าบัลลัดมันถูกอันนั้นไปแล้วแต่ถ้ายังเป็นหลอดเคี่ยวที่ต้องหมุนไปหมุนมาก็ต้องมีที่ครอบและต้องทำความสะอาดด้วยนะจ๊ะ นะครับไม่ใช่แบบว่าอะไรก็ไม่รู้เต็มที่ครอบเลยบริเวณที่3คือบริเวณที่ล้างนะครับภาชนะอุปกรณ์บริเวณที่4คือห้องน้ำห้องส้วมและ5ครับห้องเก็บอาหารพื้นที่รับประทานอาหารต้องวัดแสงสว่างไหมครับ ตอนถึงชั้นอนุกรรมการกลั่นกรองชั้นนั้นจะมีแต่นักกฎหมายหมดเลยครับแล้วก็มีผู้แทนทุกท่านก็คือสันนิบาตเทศบาลสันนิบาตอบตสันนิบาตอบจ ท่านอัยการสูงสุดที่เป็นประธานตอนนั้นบอกว่าแล้วพื้นที่รับประทานอาหารไม่วัดเหรอ มีคนยกมือในเวทีผมก็อยากยกเอายกก็ยกก่อน เราจะเป็นการริดรอนสิทธิในการบริโภคอาหารของประชาชนมากไปเผื่อบางคนก็อาจจะต้องการบรรยากาศโรแมนติก ดังนั้นเราจัดการที่ต้นทางแล้วก็มานั่งห้องรับประทานอาหารก็คือ สลัวสลัวได้เผื่อบางทีแอบพาคนอื่นไปแล้ว คนอื่นที่บ้านมามันอาจจะเห็นอย่างชัดเจนอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ขำๆนะครับดังนั้นนะครับจุดที่ผมบอกไปนะครับก็อยู่ใน PowerPoint หน้านี้ละสรุปมาให้ทุกคนได้เห็นนะครับซึ่งค่าความเข้มนะครับเวลาที่เราออกกฎหมายเราต้องดูกฎหมายในประเทศของเราก่อนว่ามันมีกฎหมายควบคุมกำกับบ้าง แน่นอนครับข้อนี้ผมออกไปนะครับกรมสวัสดิ์โยเตรียมยกมือเลยฮะตอนรับฟังความคิดเห็นนะครับเพราะว่าผมออกเกินกว่าที่เขาออกดังนั้นเมื่อมีกฎหมายที่ออกมาก่อน แล้วเขากำหนดไว้อย่างชัดเจนแล้วถ้าในกรณีที่เรามีข้อมูลนะครับแล้วเราคิดว่ามันสำคัญและจำเป็นนะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มได้แต่ในเมื่อโอเค ท่านประธานในคณะกรรมการบอกว่า ยอมได้ไหมล่ะแค่ถามนี้เนาะยอมได้ไหมล่ะเราก็บอกว่าอ่ะโอเคครับเพื่อไม่ให้แบบว่าผู้ปฏิบัติเกิดการสับสนดังนั้นเราก็เลยยึดตามกฎหมายอาคารยึดตามกฎหมาย ของกรมสวัสดิ์ที่เกี่ยวข้องอาชีวนามัยแต่มีบริเวณเดียวครับที่ประเทศไทยยังไม่เคยมีออกกฎหมายก็คือบริเวณที่มีการจำหน่ายนะครับแล้วก็ในส่วนของลายบุฟเฟ่ต่างๆนะครับค่าความเข้มมันก็เลยแปลกอยู่ที่215 ลักอันนี้เราอ้างอิงตาม International Food Code นะครับออกมานะครับ รวมถึงโต๊ะเตรียมปรุงต่างๆแน่นอนเนาะมันก็ต้องทำจากวัสดุที่เป็นไงครับ ไม่สามารถที่จะก่อให้เกิดการปนเปื้อนได้นะครับก็ควรเป็นสแตนเลสหรืออลูมิเนียมนะครับหรือว่านะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ความสูงก็ตามที่ผมบอกไปนะครับว่าเจตนารมณ์ก็คือเราป้องกันในเรื่องของการดีดกระเด็นของสิ่งสกปรกนะครับทำไมเราต้องสอนผู้สัมผัสอาหารแล้วสอนให้ผู้สัมผัสอาหารใส่รองเท้าหุ้มส้นก็เพราะอย่างนี้แหละครับก็คือป้องกันในเรื่องของการดีดกระเด็นของสิ่งสกปรกนะครับรวมถึงในเรื่องของการไม่เตรียมหรือปรุงประกอบอาหารบริเวณบนพื้นหรือหน้าห้องน้ำห้องส้วมแต่เรานึกถึงสภาพตึกแถวที่มีส้วมอยู่ใต้บันไดแล้วมันคาบเกี่ยวกับพื้นที่รับประทานจุดนั้นต้องทำยังไงเพียงแค่คุณทำอย่างนี้ครับปิดประตูห้องส้วมให้เขาแนะนำนะให้เขาปิดประตูห้องส้วมตลอดเวลาอาจจะมีม่าน หรือมูลี่หรือฉากกั้น ก็ได้ แต่ถ้าอยู่ยุคโควิดมากหรือมูลี่จะเป็นความเสี่ยงเนาะสัมผัสร่วมไปร่วมมา แต่ก็คุณอาจจะมีเจลแอลกอฮอล์หรืออ่างล้างมือข้างหน้าอยู่แล้วเนาะ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกก็ได้ หรือบางที่เขาไม่ยอม เขาบอกว่าในพื้นที่ของฉันต้องเป็นฉากกั้นเท่านั้น อันนี้ก็แล้วแต่เราจะดูดุลพินิจและความเหมาะสมนะครับ อันนี้ก็ให้ทางออกละนะครับว่าเราควรทำอะไรได้บ้างนะครับ รวมถึงในบริเวณที่รับประทานอาหารโต๊ะเก้าอี้ก็ต้องมีสภาพดีนะครับ ไม่มีเศษอาหารตกค้างนะครับ ก็คือลูกค้ากลับไปหมดละ เราก็ต้องมีการทำความสะอาดทันทีนะครับ ตอนนี้ก็ยังเน้นนะครับ อยากจะฝากเรื่องมาตรการในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคอยู่นะครับ ในเรื่องของจุดที่มีการสัมผัสร่วมนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันยังมีในเรื่องของตัวโควิด ในกรณีของอ่างล้างมือนะครับ ตามกฎกระทรวงเขียนไว้เลยว่าต้องจัดให้มีการบริการอ่างล้างมือ ดังนั้นนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดเป็นปัญหาและอุปสรรคสำหรับร้านเล็กๆ หรืออยู่ในห้างสรรพสินค้า เพราะเขาไม่สามารถตั้งเชลฟ์ได้จริงๆนะ เขาเป็นข้อกำหนดเลยนะครับจะมีอ่างล้างมือด้วยน้ำและสบู่หรืออุปกรณ์ทำความสะอาดมือก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างเช่นนะครับ อุปกรณ์ทำความสะอาดมือของเราคืออะไรฮะ เจลแอลกอฮอล์อย่างน้อย 70% นะครับ ในกรณีที่ให้ความสะดวกคุณตั้งไว้เลยครับ บริเวณหน้าร้านจุดใดจุดหนึ่ง ผู้บริโภคเป็นผู้เลือกในการทำความสะอาด แค่คุณจัดบริการให้เขาเลือกใช้ได้ แต่ถ้าเป็นร้าน plus ต้องมีอะไรครับ ต้องเป็นอ่างล้างมือด้วยน้ำและสบู่ เมื่อเช้าผมแอบไปดูที่กาดมาเนาะเขายังมีที่ทำความสะอาดมืออยู่นะ ผมก็ยังชื่นชมอยู่นะครับ รวมถึงตัวห้องส้วม นะครับส้วมเราจะดูอะไรบ้างหนึ่งครับ เราต้องดูว่าห้องส้วมมีจำนวนเพียงพอหรือเปล่า จุดสำคัญในการที่จะดูความเพียงพอก็ดูที่ จำนวนเก้าอี้ครับ มันจะมีกฎหมายนะครับ เกี่ยวกับพรบรักษาความสะอาด แล้วก็กฎกระทรวงส้วมที่ต้องด้วยสุขลักษณะ ปี 2555 ที่กำหนดว่าตัวร้านอาหารเนาะกับสถานีบริการน้ำมันเนี่ยนะครับจะต้องมีจำนวนส้วมเท่าไหร่ เวลาเขาวัดจากจำนวนเก้าอี้นั่งครับ ก็คือตั้งแต่ 20 ที่นั่งขึ้นไป จะต้องจัดให้มีส้วมอย่างน้อย 1 ที่นะครับ พร้อมอุปกรณ์ทำความสะอาดมือนะครับ ใช้ร่วมกันชายหญิงก็ได้ ก็จะมีบัวหลวงหมออีก แล้ว 19 ที่นั่งล่ะอาจารย์ <laughs> ทำไงครับ ถ้าเจอผู้ประกอบการแบบนี้ 19 ที่นั่ง เอาเก้าอี้ออกไปตัวหนึ่ง ถามว่าก่อนที่เราจะสร้างอาคารได้นายช่างก็จะดูอะไรก่อนครับ องค์ประกอบของอาคารนั้นต้องมีส้วม เป็นมีร้านกาแฟร้านหนึ่งครับเดิมเขาส่งแบบ Delivery เลย แล้วเขานึกขายดีเนาะเขาก็อยากจัดร้านก็คือจัดบ้านของเขาที่มีการตกแต่ง อย่างสวยงามแล้วจัดบริการส้วมแต่เขาบอกว่าไม่อนุญาตให้คนมาใช้ส้วมได้ตัวเองตั้งเกิน20นะแต่ฉันจัดบริการส้วมก็คือเดินไปเข้าที่ปั๊มสิจ๊ะห่างไปอีก100เมตรแบบนี้ถือจัดบริการไหมครับ ไม่นะครับอย่างน้อยก็คือ50เมตร นะครับโอเคหรือว่าร้านแถวนั้นเปิดให้บริการนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับคุณเข้าไปในร้านตอนผมทดลองเนาะตอนเรียนวิชาชีววิทยาอาจารย์ก็จะดูในเรื่องของการอัตราการฉี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะให้กินแต่ละคนกินละคนละแบบนะครับคนหนึ่งกินน้ำเปล่าคนหนึ่งกินชาคนหนึ่งกินกาแฟคนหนึ่งกินอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วปรากฏว่าบุคคลที่มันมีฉี่มากที่สุดก็คือคนที่กิน กาแฟ นะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเป็นร้านลักษณะนี้ห้องน้ำห้องส้วมเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับรวมถึงตัวห้องน้ำห้องส้วมก็ต้องมีแสงสว่างอย่างเพียงพออย่างน้อย100ลักนะครับหลักในการดูครับนักทัศนวิทยาบอกว่านะ1ฟุตสามารถมองเห็นลายนิ้วมือได้อย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าจุดประสงค์ของตัว แสงสว่างคือเราต้องการที่อยากจะเห็นตัวอาหารเนี่ยนะครับไม่เปลี่ยนไปสภาพจากที่เป็นจริงและสามารถมองเห็นสิ่งปนเปื้อนได้ นะครับ นี้ผมอธิบายไปแล้วเนาะนะครับการแยกบริเวณในหมวดของมูลฝอย ในหมวดของมูลฝอยหลักสำคัญของตัวกฎกระทรวงนี้แน่นอนครับ ตัวมูลฝอยจะต้องมีจำนวนถังมูลฝอยที่เพียงพอ นะครับถังมูลฝอยในสถานที่จำหน่ายอาหารต้องมีฝาปิด นะครับแต่เราไม่ได้บังคับขนาดคุณต้องใช้แบบเท้าเหยียบนะแต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้ใช้แบบเท้าเหยียบนะครับเท้าเหยียบขึ้นมานะครับแล้วก็ทิ้งนะครับเพราะว่านะครับมือของตัวผู้สัมผัสอาหารเองนี่แหละนะครับบางทีใส่ถุงมือเนาะวันนั้นผมไปกินส้มตำในกระทรวง ในกระทรวงผมนี่แหละ นะครับแม่ค้าเตรียมเรียบร้อยแล้ว ทิ้งมะนาวในถังขยะแล้วเป็นถังขยะแบบไม่เท้าเหยียบจ้ะแบบฝาเปิดก็ถุงมือนั่นแหละเปิดฝาถังขยะแล้วทิ้งมะนาวแล้วก็หยิบมาปิดเสร็จเมื่อเอามืออันนั้นนะครับไปหยิบเส้นมะละกอ สะอึกน้ำลายอยู่หนึ่งทีก็ จะมึงจะกินต่อไหมถามเพื่อน สั่งไม่กินนะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าร่างกายของเราจะทนสภาพได้มากแค่ไหน นะครับ รวมถึงตัวสถานที่จำหน่ายอาหารนะฮะก็ต้องมีการแยกเศษอาหาร ก็คือมูลฝอยประเภทอาหารออกจากมูลฝอยชนิดอื่น อย่างน้อยเวลาที่เราไปต้องไปตรวจก็คืออะไรครับ ตัวถังมูลฝอยอย่างน้อยก็ต้องมีการแยกเศษอาหาร ผมคิดว่าในเจตนารมณ์ของข้อนี้ก็คือเขาต้องการที่จะลด food waste ก็คือต้องเอา food waste เนี่ยไปใช้ในการทำประโยชน์อย่างเช่น เลี้ยงปลาทำปุ๋ยทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเหมือนมีหนังสือเมื่อวานที่ผมตามกันอยู่ว่าใครเป็นคนรับหนังสือก็คือเขาจะมีการประกาศเจตนารมณ์ในเรื่องของตัว food waste ของสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ก็คือตัวร้านอาหารของเราจะเกี่ยวก็คือขยะประเภทอาหาร นะครับที่ต้องมีการกำจัดดังนั้นนะท่านกำจัดตั้งแต่ต้นทางเลย รวมถึงถ้ามูลฝอยประเภทไหนที่ขายได้เนาะอย่างเช่นขวดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แยกตามประเภทได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวหลักสำคัญนะครับ ในเรื่องของน้ำเสีย นะครับ เราก็จะดู2ส่วนก็คือการจัดการในเรื่องของตัวรางระบาย นะครับรางระบายน้ำเสียที่จะต้องมีความเป็นอะไรครับสะอาดเนาะในระหว่างวันที่เราไปตรวจบางทีเขาขายดี เราก็อาจจะเจอคราบบางส่วนบ้าง ดังนั้นตามหลักที่ผมบอกร้านอาหารก็สามารถใช้ได้นะครับ ถ้าเข้าคือห้องครัวไปแล้วเหมือนกับเป็นไงครับ ใส่รองเท้าไม่มีดอกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็อาจจะลื่นล้มได้นี่ก็จะถึงบ่งบอกเรื่องการทำความสะอาด แต่ในเรื่องของสถานที่จำหน่ายผมไม่ค่อยห่วงนะ เพราะส่วนใหญ่เวลาเสร็จการภารกิจนะครับ ก็จะเป็นนะครับโรงอาหารกรมอนามัยก็เป็นครับไม่ต้องอะไรเลย บางทีผมเข้าไปวันนั้นผมใส่รองเท้าผ้าใบนะครับ แค่ เอียดไม่ทันนะครับ จุดดีว่าจุดศูนย์ถ่วงตัวเองยังดีอยู่นะครับ ก็คือแบบมันค่อนข้างแบบลื่นแต่ว่าเขาไม่ได้มีการทำความสะอาดเลย รวมถึงจุดที่2ครับ เมื่อมีรางระบายน้ำเรียบร้อยแล้ว เขาต้องมีการจัดการน้ำเสีย ตามกฎหมายเขียนว่าคุณต้องมีอุปกรณ์ในการจัดการน้ำเสียก่อนปล่อยทิ้งในที่หรือทางสาธารณะ ดังนั้นในการจัดการน้ำเสียต้องมีอะไรครับ บ่อดักไขมัน ถ้าเป็นร้านอาหารใหญ่ๆ ก็อาจจะเป็นระบบบำบัดนะครับ ร้านที่ผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะ แล้วถ้าทุกท่านไปเขตกรุงเทพมหานครก็อาจจะไปใช้บริการได้นะครับ แนะนำ เวลาแต่เขาไม่อาจจะไม่รับสถานที่ศึกษาดูงานนะ เพราะว่าแต่ถ้าอยากไปจริงๆก็เดี๋ยวอาจจะมาคุยกันได้ ชื่อร้านว่าบ้านน้ำเคียงดิน ลองค้นใน Google ก็ได้ครับ ท่านเข้าไปท่านจะนึกว่าท่านอยู่นิวซีแลนด์ จริงๆ ไม่ได้โกหกไม่ได้โม้ อาคารของเขาถูกออกแบบเป็นแบบนั้นเลยฮะเขาก็จะมีโซนที่เป็นสวนอะไรต่างๆนะครับเขาแยกหมดเลยนะครับ ครัวไทย ครัวจีน ครัวฝรั่ง ผมไปวันแรกครับ ก็เหม็นแหลกเหมือนกันนะครับเขาก็ปรับให้นะครับ แล้วก็ผมจะยกเขาให้เป็นร้านพลัส ดังนั้นครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเขาก็ตั้งการ์ดขึ้นมาเลยว่า คุณจะมาหาประโยชน์อะไรกับร้านของฉัน เขาเป็นร้านที่ขายดีมาก ถ้าคุณไม่มีเงินถึง ขั้นต่ำที่ผมให้ 5,000 อย่าเข้าไปร้านเขาเลยครับ ไม่ได้แอมหรอกนะครับก็คือขั้นต่ำต้องมีอย่างน้อย 10,000 ก็คือคนที่ขับรถเข้าไปร้านนั้นก็คือปอร์เช่เบนซ์ BM อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ผมเข้าไปวันนั้นก็คือความโชคดีของผมก็คือผมไปอบรมให้อาจารย์ม.สวน University สอนเทคโนโลยีอาหารแล้วอาจารย์เขาเลยอยากให้ผมไปรู้จักกับเจ้าของร้านแล้วด้วยอาจารย์สุชาติเนาะเขาก็จะมีทักษะในการสื่อสารผมข้อเสียของผมก็คือผมโอเคผมสื่อสารแบบนี้ได้แต่ความเป็นเขาเรียกว่าการหา connection อ่ะผมยังเก่งไม่เท่าท่านซึ่งต้องอาศัยประสบการณ์ในการทำนะครับท่านก็ไปขายไอเดียวันนั้นเราก็ไปจีบเนาะคุยว่าต้องทำอะไรบ้างอ่ะเขาก็พาเยี่ยมชมครัวในสภาพปกติเราก็เจอจุดคอมเมนต์ดังนั้นจุดของเขาด้อยอย่างหนึ่งก็คือเขาอยากอบรมผู้สัมผัสอาหารผมบอกว่าอ่ะโอเคถ้ามาทำต้นแบบเดี๋ยวผมมาอบรมให้เลยคนทีมผมอาจารย์กวางอาจารย์ สุชาติไปเราไปแบบเป็นมิตรก่อน นะครับไปคุยก่อนไปพูดคุยก่อนอย่าเอาอะไรอย่าเอามาตรฐานไปหาเขาก่อนไปหาแบบเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วค่อยตะล่อม ถ้าเรายกระดับแบบนี้เป็นร้านแรกเลยนะที่ได้เนี่ยของเขตเนี้ยเขาก็รู้สึกพราวขึ้นมาที่จริงเขาไม่ต้องการก็ได้นะแต่ถ้าเราพูดแบบนี้เขาวันนั้นนะครับวันนั้นผมไปจัดอบรมครับแล้วก็ให้ลูกน้องเนี่ยถ่ายรูปนะครับพวกผมทุกขั้นตอนเลยในการสอนแล้วปรากฏว่าลูกน้องของเขาประทับใจมากแล้วก็ส่งไลน์ไปที่หัวหน้าของเขาคือเจ้าของเขาเป็นตำรวจเก่า ปรากฏว่าอาหารมื้อนั้นที่อยู่บนโต๊ะผมก็ตกใจกันเหมือนกันเนาะไปกันแค่3คนรวมคนขับรถก็4คน อาหารมื้อนั้นผมว่าไม่ต่ำกว่า 10,000 บาท แค่ขาหมูเยอรมันก็ขาละพันนะครับจะไปนึกถึงสภาพอะไรกับอย่างอื่นเบียร์สดอะครับแก้วละเกือบ500อะครับ ผมว่าไม่เกือบ 10,000 พอกลับจะขึ้นรถกันเสร็จแล้ว แล้วก็มีผู้จัดการร้านอะที่เป็นคนดูแลเดินเข้ามาหาผมครับ พวกผมเนาะแล้วก็ยื่นซองขาวให้ จะไล่ออกเลยครับผมก็แซวเล่นอ๋อเป็นสิ่งกำนันจากเจ้าของร้าน รู้ไหมครับว่าเขาให้พวกผมเท่าไหร่ ถ้าตามเรทราชการเราชั่วโมงละ600เนาะสอนปากแหกปากฉีกก็600เหมือนวันนี้ปากแหกปากฉีกก็600แต่วันนั้น3ชั่วโมงปาไป 10,000 นี่คือการให้ใจของเขาแล้วคุณจะได้ใจเขามาฝากไว้เลยนะครับคนที่เป็นวิทยากร อย่าเอ่ยเรื่องค่าตัวกับผู้จัดก่อนนั่นจะเป็นการเสียเครดิตของท่านถ้าท่านทำให้เขาประทับใจ เราต้องมองเนาะถ้าเราจะไปเป็นวิทยากรที่หันมาทางนี้นะ สิ่งแรกก็คือต้องให้ใจผู้จัดก่อน ไม่ต้องเรียกอะไรเลยครับเหมือนผมเหมือนกันเป็นวิทยากรให้มหาลัยข้างนอกผมจะไม่ได้คุยอะไรเลยจนเขาโอนเงินมาผมบอกว่าทำไมมันเยอะจังเลยอะครับเพราะเราไม่ได้ตกลงค่าบริการกันเลยนะ อันนี้คือฝากไว้กับทุกท่านนะครับถ้าจะหาทางดีเด่นในด้านนี้นะครับ อย่าไปเรียกค่าตัวก่อนเพราะท่านเรียกค่าตัวปุ๊บครั้งต่อไปเขามาคุณแค่ครั้งเดียวแล้วครั้งต่อไปเขาจะไม่มาหาคุณเลย โดยเฉพาะคนที่มี อะไรนะเป็นผู้มีพระคุณกับเราอย่างเช่นอาจารย์มหาวิทยาลัยผมก็ไปสอนนักศึกษามหาวิทยาลัยเหมือนกัน นะครับ มีรุ่นพี่ผมคนนึงเรียกค่าตัวเลยฮะ อ๋อพอดีเรทหนูมันเกินกว่าที่อาจารย์จะจ้างโอ้ค่าตัวตายเลยนะฮะ แบบนี้ไม่อันนี้บอกนะครับ นะครับ นะครับดังนั้นพอเรามีบ่อดักไขมันแล้วนะครับเราก็ต้องมีการจัดการเนาะไขมันแล้วก็ต้องเปิดดูด้วยนะว่าถังของเขาสะอาดแค่ไหนนะครับแล้วถ้าเป็นอาคารที่นะครับตั้งแต่นะครับ500 ตารางเมตรขึ้นไปก็อาจจะต้องมีการตรวจคุณภาพน้ำทิ้งนะครับเพราะว่ากฎหมายของ ส่งเสริมสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาลดลงมาแล้วนะครับในเรื่องของการควบคุมคุณภาพนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับออกมาตอนปี 62 ฮะตอนแรกใช้ปี 48 นะครับออกมาตอนปี 62 นะครับในเรื่องของการป้องกันมาตรการอัคคีภัยกับสารเคมีจุดหลักสำคัญครับก็คือต้องมีอุปกรณ์ในการป้องกันก็คือถังดับเพลิงเวลาถังดับเพลิงไม่ใช่แค่มองว่ามีถังนะ ต้องไปดูด้วยว่าถังอ่ะถูกแมนเทนแนนซ์ไหมถูกดูแลไหมนะครับเกมมันอยู่ในช่วงที่ จะใช้ได้หรือเปล่าผมไปตรวจโรงครัวโรงพยาบาลนะฮะโรงครัวโรงพยาบาลปกติมันจะอยู่ชั้น1เนาะ อันนี้อยู่ชั้น7ไปตรวจถังดับเพลิงปรากฏว่าถังดับเพลิงไม่มีเกลียวเลยครับ คือเปลือยอะครับแล้วถามว่าถ้าเกิดไฟไหม้ชั้น7เป็นไงฮะดับไม่ทันนี่ดับอนาถลงชั้นอื่นเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องดูแลด้วยมี checklist มีความปลอดภัย นะครับเราก็ต้องดูให้ละเอียดรวมถึงอีกข้อหนึ่งก็คือห้ามใช้ก๊าซหุงต้มบนโต๊ะ รับประทานอาหาร ก็คือพูดง่ายๆก็คือ ส่วนใหญ่จะมีปัญหาก็คือร้านชาบูหมูกระทะไม่ว่าจะเป็นแก๊สกระป๋องท่อแก๊สถังแก๊สอะไรก็ตามที่เป็นแก๊สแล้วมีการหลบบางพื้นที่อันนี้เพิ่งรู้มาจากรุ่นที่แล้วหลบเอาถังแก๊สไปไว้ใต้โต๊ะแล้วปิดอย่างมิดชิดแล้วทำเหมือนเป็นตัวระบบไฟฟ้า แม่เหล็กไฟฟ้าครับ นะครับโอ้ไม่ได้นะครับที่จริงมันจะมีประกาศคณะปฏิวัติตอนปี 2527 กำหนดไว้แล้วนะอันนั้นออกโหดกว่านี้นะห้ามมีถังแก๊สในพื้นที่รับประทานเลยซึ่งแน่นอนในโรงแรมมันจะมีเชลฟ์ในการทอดไข่เนาะไอ้นี้นะเราก็ยังพอรู้มาเลยได้ว่ามันห่างออกจากโต๊ะนะครับดังนั้นบนโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยตอนนั้นท่านจำได้ไหมว่าที่มีแก๊สกระป๋องระเบิดแล้วนายกเทศเกือบทุกทั้งประเทศอ่ะให้สำรวจว่ามีร้านไหนใช้ถังแก๊สอ่ะผมจำได้เลยว่านนท์วุ่นวายมากเพราะเกิดในเขตเทศบาลนนท์แล้วดันนนท์โดนทั้งจังหวัด ผู้ว่าสั่งให้สำรวจว่าจุดไหนมีการใช้แก๊สและอีกอย่างหนึ่งพอในการอุ่นอาหารถ้ามีการอุ่นอาหารจุดสำคัญที่เราต้องดูก็คือ แอลกอฮอล์ในการอุ่นอาหารต้องได้มก.นะครับ 950-2547 นะครับผมก็จะจำตัวเลขมากก็ไม่ได้นะเดี๋ยวก็มีแต่ตัวเลขนะครับจุดสังเกตคืออะไรเมื่อก่อนเราต้องไปดูที่แพคเกจจิ้งก็คือตัวซองมาเลยแต่เดี๋ยวนี้ผู้ประกอบการก็พัฒนาแล้วนะฮะเขาตีที่อลูมิเนียมเลยครับหรือบางที่จะเป็นซองเลยครับดังนั้นเวลาที่จะตรวจก็ดูด้วยนะครับว่าได้ตรงนี้หรือเปล่าเพราะบางที่ยังแอบใช้เมทิลแอลกอฮอล์อยู่ เพราะว่ามันมีเรื่องร้องเรียนของการใช้เมทิลแอลกอฮอล์ก็คือถ้ามันจุดไฟแล้วนะครับมันก็จะก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผู้ใช้ได้ นะครับหรือว่าผู้ที่อยู่ใกล้เคียงได้นะครับรวมถึงตัวสารเคมีก็เหมือนกันครับก็ต้องมีการแยกนะครับออกจาก สิ่งของนะครับออกจากบริเวณที่มีการจัดเก็บอาหารภาชนะบรรจุอาหารห้ามเอามาบรรจุสารเคมีภาชนะบรรจุสารเคมีห้ามนำมาบรรจุอาหารซึ่งผมได้พูดไปแล้วเนาะเมื่อวานนะครับเราอาจจะต้องสังเกตนะครับว่าพลาสติกประเภทไหนที่บรรจุสารเคมีนะครับได้ส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์ 2เพราะว่านะครับมันจะเป็น HDPE ที่มีความหนาแน่นค่อนข้างจะสูงก็คือมีความเหนียวมีความทนต่อการกัดกร่อนใครไปลองดูขวดยาคู ที่ผมให้การบ้านบ้าง <laughs> ไม่ได้ไปดูใช่ไหม นะฮะหมวดที่2ครับเห็นไหมหมวดแรกถ้าเราเอาหลัก5ปัจจัยมาจับอะแล้วเรารู้จุดที่ต้องไปตรวจง่ายไหม ง่าย ดูแค่พื้นผนังสภาพปลอดภัยเพดานมีอะไร นะครับโต๊ะรับประทานอาหารเรียบไหมโต๊ะเรียมสูงกว่า60เซนไหมมีจัดจุดบริการอ่างล้างมือหรือเปล่ามีส้วมไหมถ้ามีส้วมก็ต้องเป็นยังไง นะครับมูลฝอยก็ต้องแยกออก